สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ 107.25 เมกะเฮิรตซ์ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก นำข่าวสารมาบอกกล่าวกันเช่นเคยนะคะ ดิฉัน นางสาวธนภักดิ์ แก้วสองสี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่ในช่วงแรกของปี 2567 ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ คิดว่ายังไม่ช้าไปนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก จะขอนำข่าวสารที่สำนักงานประกันสังคม ได้มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ 2567 ให้กับผู้ประกันตนมาบอกกล่าวกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ปีนี้ก็เป็นช่วงที่สำนักงานประกันสังคมก้าวเข้าสู่ปีที่ 34 ซึ่งสำนักงานประกันสังคมยังคงมุ่งมั่น ทุ่มเท ขับเคลื่อนภารกิจเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงในการดูแลสุขภาพชีวิตของผู้ประกันตน ซึ่งเปรียบเสมือนบุคคลในครอบครัวประกันสังคม ซึ่งโดยตลอดระยะเวลา 33 ปีที่ผ่านมา สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน ได้ยืนหยัดเคียงข้างผู้ประกันตนในทุกสถานการณ์ โดยยึดประโยชน์ของผู้ประกันตนเป็นหลัก ปัจจุบันภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ และเลขาธิการประกันสังคม นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ ตามนโยบาย ทักษะดี มีงานทำ หลักประกันทางสังคมเด่น เน้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทั้งนี้ ในปี 2567 นี้ สำนักงานประกันสังคมได้ส่งมอบสิทธิประโยชน์เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับผู้ประกันตน 3 รายการนี้นะคะ 1. ตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการ ผู้ประกันตนสุขภาพดีถ้วนหน้า 2. ผู้ประกันตนทำฟันฟรีด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่ ณ สถานประกอบการ 3. บริการประกันสังคมครบจบในแอปเดียว SSO Plus รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ เรื่องแรก ตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการผู้ประกันตนสุขภาพดีถ้วนหน้า ท่านผู้ฟังคะ เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สำนักงานประกันสังคม ได้ให้ความใส่ใจดูแลผู้ประกันตนมาโดยตลอด ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 สามารถตรวจสุขภาพพื้นฐานและตรวจคัดกรองเพื่อป้องกันโรค อาทิ มะเร็งปากมดลูก ตรวจเต้านม ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบ และ โดยจะมีการเพิ่มความถี่ของช่วงอายุในการตรวจสุขภาพ ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง และโรงพยาบาลเอกชนที่ทำความตกลง MOU กับสำนักงานประกันสังคม โดยเริ่ม 1 มกราคม 2567 ค่ะ เรื่องที่ 2 ผู้ประกันตนทำฟันฟรีด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่ ณ สถานประกอบการ สิทธิประโยชน์ในกรณีทันตกรรม ก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพในช่องปากให้กับผู้ประกันตน ทั้งในเรื่อง อุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด โดยผู้ประกันตนสามารถขอรับบริการในสถานพยาบาลเอกชนและเครือข่าย หรือสถานพยาบาลของรัฐทั่วประเทศ ซึ่งในปี 2567 สำนักงานประกันสังคมได้จัดมอบของขวัญปีใหม่โดยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนทำฟันฟรี ด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่ ณ สถานประกอบการ ผู้ประกันตนจะได้รับความสะดวก ไม่หยุดงาน และไม่ต้องเดินทางไปที่สถานพยาบาล โดยจะเริ่มให้บริการในช่วงวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคม 2567 เป็นครั้งแรกตามจังหวัดนำร่องนะคะ เรื่องที่ 3 บริการประกันสังคมครบจบในแอปเดียว SSO Plus ในปี 2567 สำนักงานประกันสังคมได้มีการพัฒนางานบริการผ่านแอปพลิเคชัน ให้บริการประกันสังคมครบจบในแอปเดียว คือ SSO Plus เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และประชาชนทั่วไป ตอบโจทย์กับสังคมในยุคปัจจุบัน นายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายในเรื่องต่างๆ ดังนี้ การตรวจสอบข้อมูลเงินสมทบการเกิดสิทธิประโยชน์ ขึ้นทะเบียนนายจ้างลูกจ้างและสมัครผู้ประกันตน การใช้ e-self service ขอรับสิทธิประโยชน์และเงินทดแทน การเพิ่มช่องทางการติดต่อให้กับสถานพยาบาลเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตน ซึ่งในบริการนี้จะเริ่มให้บริการวันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store ทั้งนี้ สำนักงานประกันสังคมคาดหวังว่า นายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และประชาชนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงการบริการ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมทั้งสามารถติดต่อสื่อสารกับสำนักงานประกันสังคมได้ จ่ายสะดวก รวดเร็ว และในปีต่อๆไป สำนักงานประกันสังคมจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไป โดยจะร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เป็นครอบครัวประกันสังคม เพื่อสร้างสรรค์สังคมแรงงานให้มีหลักประกันถ้วนหน้าอย่างยั่งยืน และก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกัน พร้อมขับเคลื่อนให้ประกันสังคมเป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่น และไว้วางใจ มุ่งสู่องค์กรแห่งความเชื่อมั่นด้านการบริการประกันสังคมที่ทันสมัย เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงและในการดำรงชีวิตของสังคมไทยตลอดไป